ครับตอนนี้สำหรับสภาพจิตใจผู้เล่นก็ยังมีความเชื่อมั่นในในตัวของตัวเองแล้วก็เชื่อมั่นใน กลุ่มสตาฟโค้ชแล้วก็ผู้ฝึกสอนนะครับ ทั้งพวกเราก็ มีความมุ่งมั่นที่จะกลับคืนสู่ ก็คือเอาสามแต้มมาให้ได้ภายในอาทิตย์นี้ครับพวกเราก็จะตั้งใจทำครับในส่วนของ เกมที่เราพลาดท่ามาก็ไม่เป็นไรก็คือถือว่าเป็นเกมฟุตบอลนะครับซึ่งมันยังมีอีก อีกอยู่ประมาณอยู่อีกแปดนัดครับซึ่ง นักกีฬาก็ยังมีความเชื่อมั่นในตัวโค้ช ผู้บริหารแล้วก็เชื่อมั่นในกลุ่มของพวกเรานะครับนักกีฬาที่จะ ช่วยกันฝ่าฟันอุปสรรคตรงนี้ให้กลับขึ้นมาให้ได้
ค่ะสองนัดที่
ก็เป็นเป็นปกติของเกมกีฬาครับพวกผมก็ ยอมรับในในความพ่ายแพ้ที่ผ่านมาก็ จะช่วยกันเอาข้อบกพร่องที่เราผิดพลาด ที่เราพลาดท่า ในสองนัดมาแก้ไขปรับปรุงในนัดต่อๆไปนะครับ
ปีนี้เป็นครั้งแรกของอุดรธานีในรอบแชมเปี้ยนส์ลีกค่ะกดดันไหมคะ
ครับ ก็ ถือว่า เป็นประสบการณ์ที่พวกเราได้สัมผัสเป็นครั้งแรกนะครับนักฟุตบอลบางคนก็ยังไม่ไม่เคยเข้ามาถึงรอบแชมเปี้ยนลีกนี้
อืม
นะครับ แต่พวกเราก็จะสามารถพวกเราก็จะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดครับผมครับ
ฝากอะไรถึงแฟนบอลคะ
ก็ขอขอบคุณแฟนบอลนะครับ ที่ช่วยกันเชียร์ ยู ดี เอฟ ซี นะครับอุดรธานี เอฟ ซี นะครับให้ เราก้าวมาถึงรอบแชมเปี้ยนลีกนะครับพวกเราก็ขอขอบคุณจากใจจริงตรงนี้ครับ